5 ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการใช้ยา ความเชื่อที่ 1 การกินยาก่อนอาหาร ไม่ใช่การกินยาทันทีก่อนกินข้าว สวัสดีค่ะคุณสายป่าน กำลังจะทานยาเหรอคะ
ใช่ค่ะกำลังจะทานยาก่อนอาหารเช้าพอดี
อ๋อ ดีแล้วค่ะ แต่ว่าการกินยาก่อนอาหารเนี่ยจะต้องกินก่อนอาหารอย่างน้อย 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ
อ้าวทำไมล่ะคะ
ก็เพราะว่ายาบางชนิดดูดซึมได้ดีในขณะท้องว่าง หรือยามีฤทธิ์รักษาอาการที่เกิดขึ้นเมื่อรับประทานอาหาร ดังนั้นจึงควรเว้นช่วงเวลาให้ยาดูดซึมหรือออกฤทธิ์ก่อนรับประทานอาหารค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
ความเชื่อที่ 2 การกินยาดักไข้ช่วยได้จริงหรือ คนไข้คะสวัสดีค่ะกำลังจะกินยาแก้ไข้เหรอคะ
อ๋อใช่ค่ะพอดีช่วงนี้หวัดระบาดก็เลยกินไว้ก่อนกลัวเป็นนะคะ
อ๋อ แต่ว่ายาแก้ไข้เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้กินป้องกันนะ เราจะไว้กินตอนที่มีอาการป่วยแล้วเท่านั้นนะคะคุณหญิง
อ้าวทำไมเหรอคะ
ก็เพราะว่าการกินยาตอนที่ยังไม่ได้เป็นอาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงหรือเป็นอันตรายได้นะคะ
อ๋อโอเคค่ะเข้าใจแล้วค่ะงั้นวันหลังจะกินเฉพาะตอนที่ป่วยแล้วแล้วกันนะคะ
ค่ะ ดีมากเลยค่ะ ความเชื่อที่ 3 ยาแก้อักเสบกับยาปฏิชีวนะแตกต่างกันอย่างไร
คุณเภสัชช่วยดูให้หน่อยสิคะว่าอันนี้เป็นยาแก้อักเสบหรือเปล่าพอดีมีอาการแบบว่าเจ็บคอแล้วก็มีไข้อยากจะกินยาแก้อักเสบ
ค่ะ อื
จะได้หาย
เดี๋ยวก่อน ได้ เดี๋ยวก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีไข้เจ็บคอ อันนี้อาจจะติดเชื้อแบคทีเรีย ต้องรับประทานเป็นยาปฏิชีวนะ ไม่ใช่ยาแก้อักเสบนะคะ
อ๋อแล้วมันต่างกันยังไงอะคะสองอันนี้เนี่ย
สำหรับยาแก้อักเสบจะเป็นยาที่บรรเทาอาการปวดบวมแดงร้อน แต่ยาปฏิชีวนะจะเป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งจากอาการของคุณผู้หญิงเนี่ยน่าจะต้องรับประทานยาปฏิชีวนะ ไม่ใช่ยาแก้อักเสบ
อ๋อโอเคค่ะเข้าใจแล้วค่ะแสดงว่านี้ก็ใช้ไม่ได้เนาะ
ค่ะ
ความเชื่อที่ 4 การกินยารวบมื้อเดียวได้จริงหรือเปล่า
วันนี้เป็นหวัดกินยาดีกว่า อันนี้หมอสั่งเช้ากลางวันเย็น อันนี้หมอสั่งเช้าเย็น ไม่มีเวลากินรวบเดียวไปเลยละกัน
เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อน อันนี้จะกินรวดเดียวทีเดียวทั้งหมดนี่เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้นะคะ
ทำไมอะคะ
ถึงแม้การกินรวบมื้อเนี่ยจะสะดวกกว่า แต่อาจทำให้ระดับยาในเลือดสูงเกินไป อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงได้ค่ะ หรือทำให้ระดับยาต่ำเกินไปก็ไม่ได้ผลนะคะ
แล้วต้องทำยังไงอะคะ
ก็จะแนะนำว่าให้กินตามฉลากยาได้เลยค่ะ อย่างตัวนี้ให้กินเช้ากลางวันเย็น คุณผู้หญิงก็ต้องกินเช้ากลางวันเย็น เพื่อการออกฤทธิ์ของยาที่มีประสิทธิภาพนะคะ กินรวบเดียวไม่ได้ค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะถ้างั้นกินวันนี้มื้อเช้ากินตัวนี้ก่อนละกัน
จ้ะตัวเดียวจ้ะ ความเชื่อที่ 5 การกินยามิลลิกรัมที่สูงกว่า แปลว่าช่วยให้หายไวกว่า จริงหรือไม่
ปวดท้องจังเลยหายากินดีกว่า ยามี400กับ10กิน400แล้วกันจะได้หายเลยเยอะกว่านี่
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะเภสัชกรได้ยินว่าจะเลือกรับประทาน 400 เพราะอะไรนะคะ
มันเยอะกว่าก็เลยคิดว่าน่าจะหายดีกว่า
ไม่เสมอไปนะคะ ยาแต่ละชนิดเนี่ยมีปริมาณตัวยาสำคัญ แล้วก็กลไกการออกฤทธิ์ที่แตกต่างกัน ปริมาณของยาหรือความแรงของยาเนี่ยมันบ่งบอกถึงปริมาณยา แต่ไม่ได้บอกว่ามันเป็นประสิทธิภาพยาที่ดีกว่ากันนะคะ
อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเราต้องกิน400หรือว่า10
มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเลย ไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัว หรือว่าน้ำหนัก หรือว่าอายุ หรือว่าการทำงานของตับของไตของคุณผู้หญิง ดังนั้นขนาดยาเนี่ยคุณหมอแล้วก็เภสัชกรจะเป็นคนปรับขนาดยาให้เหมาะสมเองค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ดังนั้นปริมาณตัวยามากกว่าไม่ได้แสดงว่าจะเป็นยาที่ดีกว่านะคะ